ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ไทยเลยก็พาเข้าป่าหาเห็ด ตอนนี้เฮาก็เจอเห็ดโคนนะคะ นี่ ว้าว กำลังกินเลยค่ะนี่ นี่ ขาว นี่เลยค่ะ ได้หมู่หนึ่งละ นี่เฮาก็เจอหมู่ที่สองค่ะ นี่ แต่ออกไม่เยอะ นี่ สองดอกนี่ นี่เห็ดนาไคงามๆ เลยค่ะ ดอกเขียวๆ สองดอกเลย นี่ดอกเขียวดีมาก ดอกงามจังค่ะ สองดอก นี่ นี่เฮาก็เจอเห็ดโคนอีกแล้วค่ะ นี่แต่ดอกน้อยนะคะ ดูสิแก่หรือยัง อ๋อ ได้อยู่นะคะ โอ้ อ๋อ ได้อยู่ นี่เห็ดนาไคดอกหนึ่งค่ะ แอบซ่อน อันนี้ดอกงาม มื้อนี้เฮาก็ได้เห็ดนาไคสามดอกนี่ค่ะ นี่ดอกเขียวๆ เลย นี่เห็ดโคนอีกค่ะ แก่หรือยัง โอ้ ยังอยู่ค่ะ ยังไม่แก่ นี่อีกค่ะ ใกล้ๆ กัน แต่ดอกเขาน้อยนะคะ นี่ดอกใหญ่ นี่ค่ะ นี่ นี่เห็ดนาไคค่ะ จีมัน ค่ะ สำหรับมื้อนี้เห็ดเฮาก็ได้ส่ำนี้ค่ะ ก็ได้เห็ดนาไคนะคะ ก็ได้เห็ดโคนนะคะ เห็ดโคนก็อีมีสองขนาดค่ะ ขนาดเล็กกับขนาดกลางนะคะ มื้อนี้ก็ได้พอกินอยู่ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทเลย น้องมาม่า แล้วก็น้องฟอร์จูนด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็คอยให้กำลังใจ คอยเป็นกำลังใจให้ไทเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ